คุณไอซ์คุณโรมพรรคประชาชนกำลังเล่นอะไรอยู่เนี่ยคุณเป็นสสออกมาเพื่อปากแจ๋วเพื่อกล่าวหาคนโน้นคนนี้โดยไม่มีหลักฐานและโดยที่ไม่สามารถจะพิสูจน์ได้แต่จะใช้กระแสของสื่อเพื่อด้อยค่าคนพวกนั้นแล้วทำให้คุณค่าพวกคุณสูงขึ้นผมถามคุณคำหนึ่งคำว่าสแกมเมอร์นี่คือหลอกลวงต้มตุ๋นใช่ไหมถ้าใช่ผมถามว่าในฐานะพรรคฝ่ายค้านคุณก็หลอกลวงต้มตุ๋นสังคมไทยใช่ไหมว่าคุณเป็นฝ่ายค้านเพราะคุณหลอกลวงประชาชนคนไทยเนี่ยคุณไม่ได้ทำหน้าที่ฝ่ายค้านเลยแม้แต่นิดเดียวผมพูดได้ไหมว่าพวกคุณเนี่ยก็คือสมาชิกพรรคแก๊งสแกมเมอร์คือพรรคประชาชน ส่วนคุณไอซ์คุณโรมเนี่ยตอนนี้เป็นเรื่องใหญ่มากคุณสองคนเนี่ยมีสถาไม่ได้เป็นมีสถานภาพเป็นตาสีตาสาชาวบ้านร้านตลาดที่ไหนที่ออกมาพูดผ่านสื่อลอยๆได้ว่ามีนักการเมือง7คนอดีตนายกรัฐมนตรี 5-6 คนที่เกี่ยวข้องกับแก๊งสแกมเมอร์หรืออาชญากรรมออนไลน์แต่พวกคุณมีสถานะเป็นสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรที่ทุกคำพูดของพวกคุณนั้นไม่ใช่เรื่องเล่นๆพูดลือกันไปแต่มันต้องมีหลักฐานชัดเจนเพราะคุณเป็นเจ้าหน้าที่รัฐมีอำนาจเต็มที่ในการตรวจสอบโดยเฉพาะอย่างยิ่งคุณรังสิมันต์โรมมีตำแหน่งเป็นถึงประธานคณะกรรมาธิการความมั่นคงแห่งรัฐกิจการชายแดนไทยยุทธศาสตร์ชาติและการปฏิรูปประเทศของสภาผู้แทนราษฎรเมื่อสสพรรคประชาชนทั้งโรมและไอซ์รวมทั้งคุณโตโต้คุณวิโรจน์รวมทั้งคนอื่นๆพูดมากมากเข้ามากเข้าออกสื่อทุกวันกรอกหูคนอื่นอยู่ทุกวันแต่ไม่เปิดชื่อเปิดหลักฐานแบบโจ่งแจ้งคาตาสักทีก็เลยมีคนตั้งข้อสงสัยว่าแฉแต่ไม่มีการแจ้งความดำเนินคดีมีโอกาสร่วมรัฐบาลเป็นรัฐมนตรีแต่ก็ไม่เอามีโอกาสปราบสสเทาทุนเทาโดยนั่งกระทรวงสำคัญอย่างมหาดไทยยุติธรรมดีแต่ก็ไม่เอาแถมสามารถยื่นอภิปรายถอดถอนรัฐมนตรีคนใดก็ได้แต่ก็ไม่ยื่นคุณไอซ์คุณโรมพรรคประชาชนกำลังเล่นอะไรอยู่เนี่ยยิ่งกว่านั้นคุณยังออกมาตีปี๊บเล่นแคมเปญหาเสียงล่วงหน้าเหมือนตอนเลือกตั้งปี 2566 ที่บอกว่ามีลุงไม่มีเรามีเราไม่มีลุงซึ่งแคมเปญมีเราไม่มีลุงของพรรคส้มดังกล่าวก็ประสบผลสำเร็จเกินคาดเพราะพรรคก้าวไกลได้คะแนนเสียงมาเป็นอันดับที่1กวาดสสไม่ได้ถึง151ที่นั่งด้วยปัจจัยผมวิเคราะห์ให้ฟังไปแล้วว่าเกิดจากหลายปัจจุบันด้วยกันหลากหลายกรณีด้วยกัน 1. คนเบื่อแก๊ง3ปอที่ครองอำนาจมาต่อเนื่องยาวนานถึง 8-9 ปีตั้งแต่รัฐประหารปี 2557 มาจนถึงปี 2566 แต่แทบจะไม่ดำเนินการปฏิรูปประเทศให้ดีขึ้นตามสัญญาไว้ 2. พรรคส้มเน้นการสร้างภาพลักษณ์ว่าเป็นคนรุ่นใหม่ใจซื่อมือสะอาดไม่เคยบริหารประเทศจึงไม่เคยทำผิดพลาดและไม่เคยตัดสินใจแก้ปัญหาระดับประเทศเพราะแค่บริหารบริษัทตัวเองไม่เจ๊งก็เอาของพ่อแม่มาทำเจ๊งคามือพอมาปีนี้กำลังเข้าสู่โค้งสุดท้ายของการเลือกตั้งทั่วไปที่จะมีขึ้นในช่วงต้นปีหน้า 2569 พวกคุณเลยต้องรีบออกมาแคมเปญหาเสียงเหมือนเดิมใช้แคมเปญมีเราไม่มีเทาแต่ถ้าประชาชนที่มีสติปัญญาก็บอกว่าทำไมถ้าอย่างนั้นเรามีฝ่ายค้านเรามีไปทำไมเพราะฝ่ายค้านไปหนุนให้คนเป็นรัฐบาลแล้วตัวเองไม่ตรวจสอบอย่างที่ผมพูดไงถ้าคุณคิดว่าคุณธรรมนัสรัฐมนตรีเทาทำไมคุณไม่เปิดอภิปรายไม่ไว้วางใจล่ะเปิดสิแต่คุณก็ไม่เปิดคุณกำกวมคุณคลุมเครือตลอดเวลาเพื่อใส่ร้ายป้ายสีคนแล้วคุณก็ให้ประชาชนตลอดจนพิธีกรที่อยู่ในเครื่องมือของพวกคุณหรือฟังพวกคุณหรือใช้โซเชียลมีเดียของพวกคุณกล่าวหาสสคนโน้นสสคนนี้รัฐมนตรีคนโน้นคนนี้กล่าวหาไปเรื่อยๆแต่ในทางสาธารณะคุณกลับไม่สามารถที่จะยื่นอภิปรายไม่ไว้วางใจก็แสดงคุณไม่ทำหน้าที่ฝ่ายค้าน คุณเป็นสสออกมาเพื่อปากแจ๋วเพื่อกล่าวหาคนโน้นคนนี้โดยไม่มีหลักฐานและโดยที่ไม่สามารถจะพิสูจน์ได้แต่จะใช้กระแสของสื่อเพื่อด้อยค่าคนพวกนั้นแล้วทำให้คุณค่าพวกคุณสูงขึ้นไอ้มุกบัดซบแบบนี้นะคุณไอซ์รัชนกแล้วก็คุณรังสิมันต์โรมตลอดจนในเท้งหรือคุณวิโรจน์เป็นมุกเก่ามากคนที่เชี่ยวชาญชำนาญทางการเมืองผมอ่านก็ดูออกผมทุเรศทุรังแล้วก็ดูถูกเหยียดหยามคำว่าคนรุ่นใหม่อย่างพวกคุณมากมายหลายคนของพรรคส้มนะฮะไม่ว่าจะเป็นคุณไหมสิริกัญญาคุณไอรัชนกออกมายอมรับว่านโยบายการเลือกตั้งครั้งหน้าจะต้องชูแคมเปญมีเราไม่มีเทาเพื่อโกยคะแนนเสียงจากประชาชนที่มีความไม่พอใจกับปัญหาอาชญากรรมออนไลน์ต่างๆไม่ว่าจะเป็นแก๊งสแกมเมอร์แก๊งฟอกเงินการพนันออนไลน์รวมไปถึงกลุ่มอิทธิพลอาชญากรรมข้ามชาติที่เกี่ยวโยงกับกลุ่มจีนเทาและอำนาจเผด็จการทั้งในประเทศพม่าและกัมพูชาก่อนที่ผมจะพูดเบื้องหน้าเบื้องหลังอันนี้คุณไอซ์รัชนกครับคุณโรมรังสิมันต์โรมครับผมถามคุณคำหนึ่งคำว่าสแกมเมอร์นี่คือหลอกลวงต้มตุ๋นใช่ไหมถ้าใช่ผมถามว่าในฐานะพรรคฝ่ายค้านคุณก็หลอกลวงต้มตุ๋นสังคมไทยใช่ไหมว่าคุณเป็นฝ่ายค้านแต่คุณไม่ได้ทำหน้าที่ฝ่ายค้านคุณกลับเอาเสียงของฝ่ายค้านไปหนุนให้นายอนุทินชาญวีรกุลขึ้นเป็นรัฐบาลแล้วคุณก็ไม่ได้ทำหน้าที่ค้านถ้าอย่างนั้นผมเรียกว่าพรรคประชาชนเป็นพรรคสแกมเมอร์ได้ไหมเพราะคุณหลอกลวงประชาชนคนไทยเนี่ยคุณไม่ได้ทำหน้าที่ฝ่ายค้านเลยแม้แต่นิดเดียวใช่ไหมฮะผมพูดได้ไหมว่าพวกคุณเนี่ยก็คือสมาชิกพรรคแก๊งสแกมเมอร์คือพรรคประชาชนอ้าวสแกมเมอร์คือการหลอกลวงต้มตุ๋นเนี่ยไม่ใช่เหรอคุณไอซ์รัชนกคุณวิโรจน์คุณรังสิมันต์โรมในดำมีขาวในขาวมีดำการที่ใครคนใดคนหนึ่งหรือกลุ่มใดกลุ่มออกมาป่าวประกาศว่าตัวเองขาวสะอาดบริสุทธิ์ผุดผ่องเป็นเทพเทวดาจะมาชำระล้างความชั่วนั้นเราสามารถตั้งข้อสงสัยได้เลยว่ามันกำลังมีวาระซ่อนเร้นหรือกำลังกลบเกลื่อนอะไรอยู่จริงๆผมขี้เกียจมานั่งสาธยายเล่าเรื่องในอดีตเกี่ยวกับความเกี่ยวข้องของคนพรรคส้มที่ไปเกี่ยวพันกับเรื่องเทาๆมากมายแต่เดี๋ยวจะมีเด็กเมื่อวันซืนที่เพิ่งคลอดออกมาจากท้องพ่อท้องแม่เมื่อวานแล้วเพิ่งหัดเล่นอินเทอร์เน็ตมากล่าวหาว่าผมไม่ใช่คนจริงก็จะย้อนทบทวนความจำยกตัวอย่างให้ฟังเป็นน้ำจิ้มสัก 2-3 เรื่องก็แล้วกันเพื่อเป็นความจำให้กับคุณรองรังสิมันต์โรมคุณไอซ์รัชนกแล้วคุณวิโรจน์และบรรดาพลพรรคพรรคส้มที่บ้าคลั่งแล้วหลงตัวเอง ผมเอาเรื่องแรกก่อนดีกว่าคุณรังสิมันต์โรมคงจำได้เรื่องตั๋วปารีสถ้าอยากดูรายการนี้ ไม่มีอะไรสะดุดหรือติดขัด กดไลค์กด Follow และกดแชร์ YouTube ก็เช่นกันนะผู้ชมครับเมื่อท่านเข้า YouTube เพื่อดู YouTube เนี่ยถ้าให้ท่านกด Subscribe แล้วกดไลค์ แล้วก็แชร์เรื่องนี้เป็นมหากาพย์เกี่ยวพันกับคนจำนวนมากผมสรุปง่ายๆฟังกันแล้วกันว่านายทุนตั๋วปารีสที่อยู่เบื้องหลังการเคลื่อนไหวของคุณรังสิมันต์โรมพรรคส้มรวมไปถึงนักวิชาการหนีคดีหมิ่นเบื้องสูงเจ้าของกลุ่ม Royalist Marketplace นายประวินรวมถึงอดีตนักข่าวรอยเตอร์ฝรั่งชาวสกอตแลนด์แต่มีเมียคนไทยแต่หลบหนีออกนอกประเทศเพราะโดนกฎหมายอาญามาตรา 112 ชื่อนายแอนดรูว์แม็กเกรเกอร์มาเชลนายทุนกลุ่มแก๊งคนไทยที่ชื่อนิก ชื่อนายนพพรสุภพิพัฒน์ซึ่งก่อเหตุจ้างวานสามพี่น้องตระกูลอัครพงศ์ปรีชาซึ่งเป็นอดีตนายทหารและข้าราชการในวังขู่บังคับนายบัณฑิตโชติวิทยาวิทยากุลอดีตหุ้นส่วนธุรกิจให้ลดหนี้จากจำนวน120ล้านเหลือแค่20ล้านบาทโดยแอบอ้างเบื้องสูงสั่งมาเป็นเหตุให้มหาเศรษฐีหนุ่มอย่างนายนิกนพพรต้องหนีคดีกฎหมายอาญามาตรา 112 และรีบหลบหนีไปยังต่างประเทศทั้งนี้การกล่าวหาในนิกนพพรเกิดขึ้นหลังจากมีเจ้าหน้าที่สืบสวนขยายผลจากกรณีที่พลตำรวจโทพงษ์พัฒน์ฉายาพันธ์อดีตผู้บัญชาการตำรวจสอบสวนกลางซึ่งมีศักดิ์เป็นญาติใกล้ชิดกับเบื้องสูงถูกดำเนินคดีตามประมวลกฎหมายอาญามาตรา 112 ฐานแอบอ้างสถาบันเบื้องสูงเพื่อแสวงหาผลประโยชน์รวมไปถึงกฎหมายฟอกเงิน โดยมีสามพี่น้องตระกูลอัครพงศ์ปรีชาซึ่งอยู่ในเครือข่ายของพลตำรวจโทพงษ์พัฒน์ที่ปัจจุบันถูกถอดยศแล้วเกี่ยวข้องด้วยเสี่ยนิกนพพรนั้นไปจ้างวานพี่น้องตระกูลอัครพงศ์ปรีชาแอบอ้างเบื้องสูงเพื่ออุ้มข่มขู่ลูกหนี้และเป็นที่มาของคดี 112 อดีตแกนนำพรรคก้าวไกลคนหนึ่งที่มีความใกล้ชิดกับพลตำรวจตรีพงษ์พัฒน์ฉายาพันธ์ต้องหมิ่นคดีสูงก็คือพลตำรวจตรีสุพิศาลภักดีนฤนาถซึ่งเป็นรองหัวหน้าพรรคก้าวไกลปัจจุบันกลายร่างมาเป็นพรรคประชาชนนายนิกนพพรถูกออกหมายจับถูกตั้งข้อกล่าวหาในคดีอาญาฐาน หมิ่นพระบรมเดชานุภาพตามประมวลกฎหมายอาญามาตรา 112 รวมถึงข้อหาร่วมข่มขืนใจให้กระทำการใดไม่กระทำการใดโดยทำให้กลัวว่าจะเกิดอันตรายต่อชีวิตร่างกายหรือเสรีภาพโดยมีอาวุธโดยร่วมกันตั้งแต่5คนขึ้นไปนวงเหนี่ยวหรือกักขังหรือกระทำด้วยประการใดให้ผู้อื่นปราศจากเสรีภาพในร่างกายและให้ผู้อื่นนั้นกระทำการใดให้แก่ผู้กระทำหรือบุคคลอื่นและร่วมกันลักทรัพย์จากรายงานข่าวของ BBC ไทยซึ่งนักข่าว BBC ไทยมีสายสัมพันธ์และความสนิทสนมกับนายนิกนพพรระบุในการให้สัมภาษณ์กับ BBC ไทยเมื่อเดือนธันวาคม 2557 อ้างว่าตัวเองตกเป็นเหยื่อถูกใส่ร้ายป้ายสีและคดีมาตรา 112 เป็นเหตุผลสำคัญทำให้เขาตัดสินใจลี้ภัยทางการเมืองเพราะคดีนี้ไม่สามารถประกันตัวได้ซึ่งเขาเกรงว่าจะเป็นอันตรายต่อชีวิตด้วยเหตุนี้นายนพพรจึงตัดสินใจเดินทางไปประเทศฝรั่งเศสเพื่อขอลี้ภัยทางการเมืองและดำเนินการเคลื่อนไหวเป็นนายทุนเลยนะของกลุ่มคนต้องการล้มสถาบันกษัตริย์เคลื่อนไหวยกเลิกกฎหมายอาญามาตรา 112 ซึ่งตัวเองโดนอยู่นี่เองคือเป็นที่มาที่ไปว่าทำไมพรรคประชาชนต้องการแก้ไขรัฐธรรมนูญทั้งฉบับเรื่องที่2ผู้กองทิพย์บอดี้การ์ดพิธาต่อเนื่องจากตั๋วปารีสที่เชื่อมโยงกับอดีตรองหัวหน้าพรรคก้าวไกลอย่างพลตำรวจตรีสุพิศาลภักดีนฤนาถแล้วผมคงหลีกเลี่ยงที่จะย้อนเล่าให้ฟังถึงเรื่องนี้ไม่ได้เป็นเรื่องที่เกิดขึ้นเมื่อเดือนกรกฎาคม 2566 2 ปีที่แล้วเป็นเรื่องราวสุดช็อกของบอดี้การ์ดคุณพิธาลิ้มเจริญรัตน์ซึ่งตอนนั้นกำลังขึ้นหม้อสุดๆจากการที่พรรคก้าวไกลเพิ่งชนะการเลือกตั้งทั่วไปได้คะแนนเป็นอันดับหนึ่งคนที่ได้อานิสงส์จากความโด่งดังของพิธาในตอนนั้นคือบอดี้การ์ดของคุณพิธามีชื่อว่าผู้กองต้นนายทัศน์ศรีกมลภักดีชาวร้อยเอ็ดด้อมส้มเมื่อเห็นนายพิธานายกทิพย์เดินทางไปที่ไหนก็จะมีผู้กองต้นเดินตามไปเป็นเงาด้วยก็กรีดกราดกันใหญ่โดยหารู้ไม่ว่าผู้กองต้นผู้นี้จริงๆแล้วไม่เพียงไม่ใช่เจ้าที่ตำรวจแถมยังเป็นอาชญากรเคยติดคุกมาแล้วด้วยจากคดีอุ้มเหยื่อปล้นทรัพย์จำนวน 300,000 บาทเหตุเกิดขึ้นในปี 2554 ตอนนั้นผู้กองต้นอยู่ในวัย 27 ปีไม่ได้ใช้ชื่อว่าทัศน์ศรีกมลภักดีแต่ใช้ชื่อว่าศรีสุริเยนศรีกมลภักดีทำตัวเป็น 18 มงกุฎอ้างตัวเองเป็นตำรวจ 191 มีตำแหน่งเป็นผู้กองและยังเป็นเจ้าหน้าที่ปปส.ร่วมกับพรรคพวกอีก 2-3 คนอุ้มหนุ่มเจ้าของร้านขายของชำย่านพระโขนงชื่อนายบุญส่งไปข่มขู่ทำร้ายร่างกายตบทรัพย์กว่า 300,000 บาทคาลานจอดรถของกองบังคับการกองปราบปรามจนสุดท้ายถูกตำรวจกองปราบปรามในยุคพลตำรวจตรีสุพิศาลภักดีนฤนาถตอนนั้นดำรงตำแหน่งเป็นผู้บังคับการกองปราบในตอนนั้นจับกุมและจับไปติดคุกในตอนนั้นศาลตัดสินผู้กองต้นจำคุกนาน 12 ปีแต่ได้รับการลดหย่อนผ่อนโทษได้รับอิสรภาพเมื่อปี 2560 นอกจากนี้แล้วผู้กองต้นของด้อมส้มยังมีประวัติอาชญากรรมติดตัวอีกหลายคดีเช่นข้อหาใช้หรืออ้างเอกสารราชการปลอมตามเลขคดี 432/2554 ของสถานีตำรวจเมืองนนทบุรีโดยมีบัตรประจำตัวข้าราชการตำรวจปลอมชื่อร้อยตำรวจเอกศรีสุริเยนศรีกมลภักดีนอกจากนี้ยังเคยมีหมายจับติดตัวเลขที่ 314/254 ที่สน.ลุมพินีต่อมากลับมีการถอนหมายจับออกไปจริงๆแล้วท่านผู้ชมครับเรื่องนี้มีความน่าตลกขบขันคือจากที่ปี 2554 ที่ผู้กองต้นถูกจับโดยพลตำรวจตรีสุพิศาลผ่านมา 12 ปีถึง 2 ปี 2566 อาชญากรผู้ถูกจับกุมและตัดสินขังคุกอย่างกรณีนี้คือสีดำแล้วไม่มีสีเทากลับมาร่วมงานกับตำรวจผู้จับกุมที่พรรคก้าวไกลแบบบังเอิญอย่างร้ายกาจท่านผู้ชมลองปุจฉาวิสัชนากับตนเองแล้วกันว่าเรื่องผู้กองต้นของด้อมส้มจากอาชญากรติดคุกจากคดีอุ้มเหยื่อปล้นทรัพย์แล้วจู่ๆกลายเป็นคนเดินตามบอดี้การ์ดของพิธาหัวหน้าพรรคก้าวไกลนั้นเป็นเรื่องบังเอิญอย่างร้ายกาจหรือจริงๆแล้วเป็นเรื่องตำรวจใช้โจรหรือจริงๆแล้วโจรใช้โจรกันแน่